สวัสดีค่ะ เมย์กิติการปั้นนาคค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม เห็นสูงยาวเข่าดีแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่า อ่า มีฉายาเหมือนกันนะคะว่าอาตี๋น้อย แหม รู้สึกว่าจะออกแนวแมนๆไปหน่อยนะคะ ก็ อ่า ศึกษาอยู่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกชั้นปีที่สี่ มุมมองของชีวิตนะคะ เมย์เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่คิดว่าความอดทนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในชีวิต เพราะว่าอดทนเนี่ยก็จะสามารถดำเนินชีวิตไปใน อ่า ชีวิตในเรื่องของการเรียน การทำงาน ชีวิตความรัก ชีวิตครอบครัวได้อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ความอดทน ความพยายาม และความมุ่งมั่น อ่า ที่จะไปให้ถึงความฝันที่เราตั้ง อ่า ตั้งหวังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมีความฝันเหมือนกัน ดังนั้นก็ต้องมีความอดทนและมีความมุ่งมั่นค่ะ ปัญหาอุปสรรคแน่นอนค่ะ มันต้องเข้ามา แต่เราจะสามารถอดทนและก็ฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปยังฝันที่เราตั้งหวังไว้ได้มากน้อยเพียงไหนนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องก้าวไปด้วยกัน อ่า เพื่อที่จะไปถึงฝันที่เรามุ่งมั่นไว้ค่ะ ถ้าเมย์ล้มเพื่อนล้ม เราก็ช่วยกันพยุงเพื่อที่จะ อ่า ลุกขึ้น ลุกขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ก้าวเดินไปด้วยกันฝ่าฟันอุปสรรคมากมายไปด้วยกันค่ะ เพื่อความฝันและก็ความประสบความสำเร็จในอนาคตพร้อมกันค่ะ